ก็แสดงค่อยๆเล่นไป
เดี๋ยวผม drop night vision ให้พี่นะพี่เบส
โอเค
แล้วพี่ก็ใส่หมวกให้เขาด้วย
ผมมืด
เดี๋ยวนะ
กูอยู่หลังมึงโอ้โ
เฮียกูมอง
โอ้
ห
โหใครเปิดไฟอะ
กูเอง
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมแน่
เอาไป night vision drop ที่พื้น ใส่หมวกให้เขาแล้วก็ drop หมวกให้เขา
เห็นละ
ปรับปืนกันด้วยเด้อ สู
แล้วทำไมปืนกูใช้ไม่ได้วะ
ๆมีลูกกระสุน
อะไร อ่ะทิ้งให้แล้วนะเด้อ
นี่หมวกอยู่นี่แม็กอยู่นี่
เก็บจากพื้นนะ
อ๋อเห็นละ
เอาหมวกกันน็อกก่อนเลยสำคัญกว่าโอ้โหพี่เบส
อ๋อโอเครู้เรื่อง
ไปเราอยู่ใกล้ๆไป
กูเอาไฟฉายออกแบบ
โอ้โหเราเกิดตรงนี้แล้วพี่ส่องไฟฉายดูดิเฮียแม่งโคตรอะไรเลย
<laughs> เฮียคนหน้าโกเลย
พี่เบสมาเลย
เก็บแล้วเหรอ
วิ่งข้ามมา เราไงเราต้องไปออก cross road อย่างนั้นนะใช่ป่ะ ตามแผนเราอะ
เฮียโคตรน่ากลัวเลย
เดี๋ยวนึงนะ เดินนำกันไปเลยรอผมทำไม
เมื่อกี้กำลังปรับปืนอยู่
ผมว่า
ไปดูกล่องขี้นะเด้อ
สีตาดีสุดแล้วในเกมนะพี่
มืดชิบหายเสียงพัดลมใครวะน่ะ
ไม่ใช่ของผม
โจมันนะนั่น มัน อยู่ข้างนอก
I'm on the sea brother
มีของป่ะ
เบาเสียงผมไว้ได้นะลมเริ่มแรงแล้วเนี่ย
พูดถึงว่าลูกกระสุนทำไมใช้ไม่ได้ไอ้เหี้ย
ไม่ได้ทุกอันเลยเหรอ
โหลดผิดมา ไม่อันเดียว แม็กเดียว
ฟังแล้ว
Stay close
ขอบเบาเสียงไอ้จงลมแรงแรง
เบาแล้ว ผมรู้ไง
โอ้ยดอก
โอ้มเฮดช็อต
ไปพูดงั้นสิ
โอ้ยเล็กซิก slow down
มีคน ตาย
กูไม่ได้ยิงเลยเหี้ย
reload ฝาก
<laughs>
ดูได้หน่อยผมชุบอยู่เอาของอยู่
มันเอาอะไรมา
ไม่มีอะไรเลยปืนพก
แค่นั้น
ใช่
มันมาทำ mission นะ
ใช่ reload นะ
ไป ต่อ
reload แม็กอยู่
เออกูอยาก reload เหมือนกัน
มันเอา 5 FN 57มา
ทำไม อืม
เบล23
มันไม่ได้ใส่นะไอ้นี่หน้ากากมาเหรอ
เฮียยิงสักกรอบมันจะพังเลยเมื่อกี้ ready พร้อมละ
มันไม่ได้เอา night vision มาเหรอ
ไม่ ผมพร้อมละ
ตามไปเลยเดี๋ยวพี่ตามไปพี่โหลดอยู่
ไปตามมาคุณสิเจ
ผมไปด้วย
ไป
ตึก2นะ
เสร็จละ ตึกสอง ตึกสามชั้น
มันมืดขนาดนั้นเลยบอกว่า เปิด
มืดดีอ่ะ
โอ้โหมืดที่เหี้ยไปดีกว่า
เฮ้ยคน
อืม
ไกล
อย่าไม่ใกล้
ไปใกล้คุณจะได้ยินเสียงเหมือนระเบิดลงอ่ะ กระตุกเลย มันขึ้นชั้น2หรือชั้น1วะชั้น2ใช่ไหมถ้าผมไม่ผิด
อือฮึ
ชั้นสองใกล้ๆประตูสาม
แต่เปิดไฟฉาย
พี่เอง
ผมไม่มีไฟฉาย
ไปใส่ไอ้นี่นะ NVG อ่ะ
เข้ามาแล้วปิดไปด้วยเข้ามาแล้วปิดด้วย
ไปแล้วไปแล้ว
เช็คห้องด้วย คุณซีจีเดินตามผมมาเลยข้างหน้า
ขอเช็คกล่องแป๊บนึง
unlock ห้องให้อยู่ ห้อง unlock ให้ละ
พี่รุดของนะบด
ไปผม unlock ห้องให้เขาละ
มีเกาะเนี่ย ในกล่อง กล่องที่ผมอยู่
ไม่ค่อยสำคัญนะ
จีเจไปกับไปบดคุณจะได้ไปทำ ภารกิจของคุณเสร็จ
มันไม่ได้ค่อยสำคัญนะผมทำมาทำ mission เฉยๆห้องที่เปิดอ่ะ226อะไรป่ะ206ห้อง206 206นะ
ห้องไหนอะ
ดูห้องสิเลขห้อง206อ่ะ
อ๋อ206นี่
เข้าไปแล้วมันจะนั่นเลย
นี่น้ำ
มันขึ้นเลยใช่ป่ะขวาล่างอีกเลยใช่ป่ะ
ขึ้นแล้วดังปิ๊บแล้ว
โอเคแล้วต้องย้ายแล้วพี่เวสหรือจะฟาร์ม
พี่เอากุญแจมาพี่ฟาร์มเนี่ย ไปตึกตึกหนึ่งปะล่ะ
มันไม่มีอะไรให้ฟาร์ม ตรงนี้มีสายไฟเต็มเลย
ไม่ต้องการ
ตกใจหมด
ฟาร์มหน่อยนะคุณซีเจเขาต้องการแก๊สในล็อกไม่ใช่เหรอ
ไอ้วิทยุใช่ไหม
ผมนะไม่มีเสียง
อืม <laughs> มีคน
โอ้
ยิงมาหาเรา
ตึกหนึ่งใช่ปะ
ใช่
ไม่นะ
จะออกป่ะ
เอาดีที่รออะไร
ออกต้องลงทางล่าง
อันนี้ผมนะ
พี่จะเอามันเหรอ
ตึกอีกตึกหนึ่งเหรอหรือ
ใช่อีกตึกหนึ่งมันไม่อยู่ตึกเราตึกฝั่งนู้นละ
อืม พี่เล็งประตูอยู่นะ ไปกันเลยแต่พี่อยู่ใน
ไปไหน
อ๋อเดี๋ยวก็จะไป
ไม่ถามว่าจะไปไหนล่ะไปต่อปะล่ะ
พี่เล็ง พี่เล็งทางออกอยู่เนี่ยมันต้องมาทางนี้ละ
เราจะดักมันเหรอไม่ทำ mission เหรอ
ก็อยากทำไม่ใช่นะแต่อยากดักมันมากกว่าเพราะมันมี
ฮัลโหลครับปิดไมค์ให้จ้ะ
NVG แน่นอน
ถ้าดักมันดักมันให้หมดเลย
คุณโบ๊ทอยู่ไหนอะ
มีคนขยับ ผมอยู่นี่ตรงบันได ถ้าลงเราลงออกตรงนี้ก่อนกระโดดออกหน้าต่างอ่ะก็จะออก
มันจะขึ้นมาแล้วไง
เงียบๆดิอยู่นิ่งกันสิจะฟังเสียง ไม่ได้ระเบิดมาด้วย หาย
ผมอยู่ในห้องนะ
ไป แล้วมันยิงอะไรเมื่อกี้เนี่ยไม่น่ายิงเราหรือมันยิงเรา
แกบมั้ง
แต่ขยับ
อันนี้ผม
โอเค
จะดูอีกฝั่งหนึ่งให้ฝั่งที่เราเข้ามา
ดักประตูไว้เลย นอนดักประตูเลย
โอเคนอนดักประตู full auto เปิดประตูปุ๊บกูใส่ปั๊บ
มันมาปะเนี่ย
ไม่ชอบมุมไม่ชอบมุมเนี้ยว่ะ
พี่ออกใช่ไหมผมปิดประตูนะ
ไอ้นี่ผมนอนอยู่ว่าเกิดใครดู <laughs> ผมนอนอยู่ไอ้นอนแบบ
เห็นอยู่ โอ้โห night vision สว่างจัด ขนาดไม่ใส่ยังสว่างเลยเนี่ย ไฟในห้องมันแล้วนั่นไง คุณเจเจนอนที่มืดหน่อยก็ได้นะคุณนอนสว่างเลย
โอเค
เนี่ยตรงผมเนี่ยมันมืดเลยป่ะ
พี่ยิง ยิงแสง
30 นาทีอะ อาหารผมเหลือ80นะ
อืม มันผ่านเราไปแล้วเหรอ
น่าจะมั้ง
ไป
ยังบันไดให้อยู่
ออกบันได
จะออกบันไดหรือจะโดดออกหน้าต่างข้างหน้าผม
ขวามือมา
ออกบันไดนั่นแหละที่เราเข้ามา
พวกผมเองคุณเจเจ ไปเลยไปเลย ไปเลยลงไปเลย อ๋อนั่นมันยิงกระจกพังแต่ว่ามันโดดลงมาเหรอวะ
อาจจะเป็นไปได้
ดูหลังนะ ดูตรงบ้านดีๆ วิ่งข้ามไปเลยผมมาละ เดี๋ยวผมไปก่อน ผมไปก่อนนะ
ไปก่อน เอา ไปคุณจีเจไปกับเบิร์ดดิดูให้
มาเลยพี่เบสมาเลย ไปเลยคุณเซียไปเลย ไปแล้วนะ
อือฮึ
แม่งอยู่
อีกฝั่งหนึ่ง
แต่กระจกแตกเหมือนกันนะ
เหมือนโอ new gas station เนี่ย
แล้วจะไปเดินใกล้ <laughs> มันทำไม
ที่
ใช่ผมเด้
ไม่นึกว่าจะโดน
อ
สะพานเลยไหม
สะพานเอ้ย
แก๊ป
นะครับ
ตาย
ยิงไม่โดนได้ไงนะผมเนี่ย
พี่ยิงโดน
พี่จะไปสะพานใช่ป่ะหรือข้างล่าง
อือฮึ สะพาน
ผมดูข้างล่าง แต่ก็น่าจะขึ้นสะพานแล้วแหละ ระวังบ้านสะพานนะพี่อีกฝั่งหนึ่งอะ
ดูอยู่เนี่ย ยังไม่ได้ดูหรอก
ฝั่งนู้นอะ ที่พวกผมอยู่ข้างในจะได้ป่ะ
เดี๋ยวกำลังจะดู อือฮึ
ต้องวิ่งไว้เดินไม่ได้ตรงเนี้ย
ไปกันเลยพี่ดูรถ
แต่ตอนคืนนี้ก็มันเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ได้มาหลายวันแล้ว ไม่คานะผมเดินข้ามนะ
อืม ทำไม่ใช่หรอปะ
ไปเอาของใน ออฟฟิศไง
อ๋อ
ตรงโต๊ะ ไปสิ
หนาวอีกเหี้ย
ให้ผมไปก่อนป่ะ
ไปแล้วแหละ
กำลังตามไปนะ มีชั้นสองนะ <coughs> ประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้ว
เหมือนได้ยินเสียงข้างบนใช่ไหมเดี๋ยวกูคิดเอง
เหยียบเสียงเหล็กอะ
พี่ยิง
ผมรัดนะ
อือฮึแกมีปืนสั้นเหรอ
ใช่
อันนี้คุณวิ่งขึ้นมาใช่ไหม
ใช่ผมเอง
อือฮึ
งั้นผมอยู่ข้างล่างมัน
ยังไม่เห็น มีใครก็ได้ขึ้นมาหนึ่งคนอะไปเช็คตรงหน้าต่างหน่อย
ให้ผมขึ้นไปไหมหรือว่าไง
ขึ้นไปละ
เมื่อกี้ผมเห็นไฟอะ เอาไฟพี่อะไปตรงหน้าต่างได้ไหมพี่
ผมขึ้นมาด้วยแล้วกัน
อืม
เรียกเข้าไปในห้องอะ ผมไปห้อง ข้างหลังสุดนะ
ไม่เห็นห้องนั้นนะ อือฮึ
ไม่มี
มันเอาไปแล้วมั้ง
เจมาเอาของ ห้องสุดท้าย เข้ามา สิ
no no ห้องเข้าไปในข้างใน
ห้องสุดท้าย
อีกห้องหนึ่งสุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย
นี่เห็นป่ะใต้โต๊ะใต้โต๊ะตรงนี้ตรงนี้ตรงโต๊ะเนี่ยตรงที่ผมเล็งอยู่เนี่ย ตรงนี้ฮัลโหล
ตรงไหนวะ อ๋อตรงนั้น
ดื้อแท้เราอะ ใต้โต๊ะเนี่ยมันจะมีของให้หยิบอะ เห็นป่ะแม่ข้างบนหน่อยตรงเลเซอร์ผมอะ
อ๋อ นี่ได้แล้ว
แค่นั้นแหละ
โอเค mission ผมเสร็จ
ไป ออก
เห็นไฟอะไรวะเนี่ยสว่างที่หมายเลย
ออก
อ๋อ ไฟยิงไม่ได้
อืม
เป็นพร้อมเราบอกนะผมจะได้ลง
พร้อมละ
มาผมหลีกทางให้ไปก่อนเลย
ไปเลยคุณเจ ไปเลยไปเลยไปเลยผมไปคนสุดท้าย
อ๋อคอโซใช่ปะ
ใช่ เจ็บเฉยว่าต่อเฮก อ๋อหนัก24
ไปกันสามคนอ่ะ
ใช่3คน สว่างจังวะ โอ้โหบรรยากาศสวยเหมือนกันนะเนี่ย ถอด night vision บรรยากาศตอนคืนก็ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ยแบบนี้
ระวังเจอบอท
มันถอดตัวไหนสมมติถ้าจะถอดอะ
ตัว N
ตัว N
ตัว N อ๋อ
ออกเลยไปตรงประตูออกเลย
ไม่ได้ปืนพก
ไปสแคปก่อนนอนป่ะ
อืม
อืม
ไม่ไหวอะไรเหี้ย